แต่บ้านเรือนก็คงจะเป็นไซส์กระปุกลูกแหละฮะแล้วก็มาเทใส่
ใช่ ที่บ้านหนูใช้ถังแค่เนี้ย
นี่ฮะ
ถังเล็ก
หรือว่าถ้ามีล้อรถยนต์ แบบข้างในเนี่ยถ้ามีล้อรถยนต์ก็ทำได้
ๆได้
กล่องโฟมก็ทำได้ กระถางก็ทำได้ ทำได้หมดเลยครับ แล้วก็โดยเฉพาะนี่จุลินทรีย์เต็มเลยครับนี่เอามาถ่ายนี่ ดูครับ จุลินทรีย์ที่ดี ปล่อยทิ้งไว้วันสองวันแล้วขึ้นสปอร์แบบนี้ ขึ้นสปอร์แบบนี้แล้วมีกลิ่นหอมแบบนี้นี่คือ ไมโครไรซ่าเข้มข้น พร้อมที่จะไปจัดการกลิ่นต่างๆในห้องน้ำไปจัดการหมาเน่าตายกิ้งกือตายหรืออะไรที่เหม็น ต้องเข้มข้นแบบนี้
อืม
จะเห็นว่าถ้าเขาเข้มข้นเขาจะสร้างสปอร์เข้ามานี่วันเดียวนะฮะ วันเดียวนะเมื่อวานไม่มีนะเพราะว่าจำได้ไหมเราเพิ่งย้ายถังนี่มา เราเพิ่งย้ายถังมาวันเดียวสปอร์ขึ้นขนาดนี้แสดงว่าเข้มข้นผมถึงจะเอาตัวนี้ไปแจกที่ศาลากลางจังหวัด ทุกคนจะได้จุลินทรีย์ไมโครไรซ่าที่คุณภาพ เยี่ยมแบบนี้ดูนะฮะกลิ่นต้องแบบนี้แล้วสปอร์ขึ้นนะพรุ่งนี้จะหนาอีก ก็ถือว่าสุดยอดเลยแล้วผมทำไมผมจะเติมน้ำอีก แล้วผมเติมข้าวอีกเพราะนั้นผมจึงมีจุลินทรีย์นี้พอสำหรับคนจังหวัดนครปฐมทั้งจังหวัดเลย
สปอร์ที่มันลอยเนี่ย
นี่ฮะสปอร์ออกดอกของมันแหละ เรียกออกดอก
เราไม่ต้องตักทิ้ง
อย่าตักครับนี่ของดีที่จะตักทิ้งคือถ้าเป็นสีดำ ถ้าเป็นสีดำสีน้ำตาลนั่นคือเกิดจากอินทรีย์วัตถุตัวอื่นคือเกิดจากถังเนี่ย ถังเลอะน้ำมันหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะดีดตัวขึ้นมาเป็นแผ่นอันนี้เอาไปทิ้งทิ้งไหนทิ้งโคนต้นไม้หรือทิ้งกลับไปเป็นดินเหมือนเดิมได้ เห็นไหมฮะ อันนี้จะปิดหรือเปิดก็ได้ท่านผู้ชมครับไม่มีกลิ่นเลย แล้วขยะตั้ง3ถัง คิดดูนะฮะถ้าขยะเหล่านี้ท่านไปทิ้งตามกองขยะถังขยะผมสงสารคนยากคนจนที่เขาไปคุ้ยเศษ หาขวดขาย หาถุงพลาสติกหากล่องพลาสติกขายชั่งกิโลขายเลี้ยงดูลูกเมียครอบครัวเขาต้องมาเจอหนอนเน่าๆแบบนี้เพราะฉะนั้นบ้านเรือนทุกท่านนะครับถ้ามีโอกาส ช่วยกันรณรงค์การทิ้งขยะ แบบขยะเปียกเนี้ยพยายามอย่าทิ้งเอามาทำปุ๋ยซะ ทำให้การคัดแยกขยะง่ายขึ้น เป็นไปอย่างที่เราต้องการครับจบข่าว เรามีคณะจาก เทศบาลวัดไร่ขิงนะครับ มาชมการเปลี่ยนเศษอาหารและใบไม้ให้กลายเป็นดินแบบนี้กันนะครับ แล้วนี่มันมาได้ไงไม่รู้เนี่ยมาขึ้นเฉยเลย เปิดฝาเลยครับเปิดฝาเศษอาหารตามร้านอาหารบ้านเรือนนะครับเปิดเลยฮะ มันหมักเอาไว้ เปิดออกไปเลยเปิดเลยฮะเปิดเลยฮะเนี่ยดูการย่อยสลายครับเปิดเลยฮะ เห็นไหมเห็นลักษณะของการทำงานของจุลินทรีย์ไหมฮะ เนี่ยสปอร์ขึ้นแบบนี้คือการทำงานของจุลินทรีย์อันนี้ถือว่าถูกต้องในการในครัวเรือนเนี่ยเรามีการเอาเศษอาหารผสมกับจุลินทรีย์ได้อย่างทั่วถึงเห็นไหม แล้วไอ้เม็ดมะเขือเทศไม่ต้องกลัวนะ ตอนที่มันเป็นดินแล้วเอาไปโรยในดินมันจะขึ้นเป็นมะเขือเทศต้นใหม่ขึ้นมารุ่นพวกนี้ล้วนเป็นอินทรีย์วัตถุที่เราต้องทิ้งแต่มาบ้านลุงอ๊อดแล้วมานำความรู้ไปแล้วต่อไปนี่ไม่ต้องทิ้งขยะแล้วนะเอ้าท่านผอ.ใช่ไหมผอ.ไหมเทเอาผอ.
อ๋อไม่มา
เอามันมาเทใบไม้ลงไปให้เขาเห็นเยอะขนาดไหนให้เขาเห็นสโลเลย เทใบไม้ลงไป นี่ฮะ ปกติเราต้องทิ้งใบไม้ต้องเผาใบไม้ ให้เป็นปัญหามลภาวะให้ลูกหลานเราต้องใส่แมสเพราะว่าหายใจไม่ออก พอไหมเอาละครับ เทใบไม้ออกแล้วขั้นตอนต่อไปเทหนึ่งถังต้องใช้สองคนนะฮะ เทลงไปในนี้หนึ่งถัง ต้องใส่สองคนระวังหกเพราะว่ามันเอาซะล้นเชียว ค่อยๆนะค่อยๆ นะครับ นี่เป็นเศษอาหารในร้านอาหารนะฮะในครัวเรือน เทเลยครับ เทนะครับเทพวดเลย โอเคปล่อยตะไคร้ให้มันหยดให้หมดก่อนอย่าเพิ่ง เทไปแล้วครับหนึ่งถัง นะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องกลิ่นนะฮะเดี๋ยวกลิ่นจะหมดไปเอง เพราะว่าเรามีของดีมีจุลินทรีย์ไมคอร์ไรซ่า เอาละเอาฝาปิดไปตรงนี้ฝาปิดไปก่อนหนึ่งอัน ตัวที่สองกลิ่นที่ท่านรู้สึกเป็นกลิ่นอะไร กลิ่นออกเปรี้ยวๆ
เน่าบูด
กลิ่นออกเปรี้ยวๆ กลิ่นย่อยสลายต่อไปใส่ไปอีก ใส่ใบไม้ลงไปอีกครับ ใบไม้มีเท่าไหร่ก็ไม่พอ ใส่ลงไปเลยครับ เดี๋ยววันที่29นี้นะครับลุงอ๊อดจะไปเป็นวิทยากรที่ ศาลากลางจังหวัดนครปฐมนะฮะ เขาบอกสถานที่ไม่พอบรรจุคนนะฮะตอนนี้
ไม่เดี๋ยว
ต้องเปลี่ยนใหม่ คนไปฟังกันเยอะเห็นไหม ไม่มีกลิ่นแล้วหมด ทำไมกลิ่นหมดไปล่ะไอ้ใบไม้เนี่ยเราไปปิดกลิ่นหมด
กินไหม
กินใบไม้แทนต่อไปอีกหนึ่งถัง ถังมะเขือเทศ นะครับ ใบไม้มีไหมฮะ
ไม่มีครับ
เอ้าแล้วนี่อะไรกระสอบเลย
แค่สาม
อ๋อโอเคตอนนี้เราต้องหวงแหงใบไม้ครับใบไม้ไม่พอแล้ว โอเคอีกนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผอ.นะฮะ เทศบาลวัดไร่ขิงเป็นตัวแทนผอ.มานำความรู้ตรงนี้ไปนะครับ ได้กลิ่นเป็นยังไงครับ มันเป็นกลิ่นเปรี้ยวๆเห็น แทนที่จะเป็นกลิ่นเหม็นเน่าเป็นอะไรไม่ใช่ เขาเรียกว่าดีตั้งแต่แรกแล้วไฟดีก็จะได้ปุ๋ยที่ดีทายนะครับมันผสมกันแบบนี้ ตอนนี้เราใส่ใบไม้ไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะใบไม้ไม่พอปิดท้าย
อ๋อ
ไม่พออ้าวถังที่สาม ขยะมาถังที่สาม ถ้าทิ้งไว้อย่างนี้40 วันนะครับท่านผู้ชมมันจะกลายเป็นดินไปเลยครับ แล้วก็อีก40 วันมาดูด้วยนะ มาถ่ายต่อว่ามันเป็นไงกินเป็นไง เนี่ยแล้วมันจะสลายหายเร็วมากท่านถ่ายไว้ เห็นไหมครับนี่เปลือกสับปะรดมีอะไร โพแทสเซียมสูงเปลือกไข่มีแคลเซียมโอ้โหเยอะแยะ นี่ครบ3 ถังยังฮะ เทใบไม้ปิด
สามถังแล้วค่ะ
เทใบไม้ลงไป
จำไว้นะ
เกลี่ยให้เข้ากัน
ถังของเราที่บ้านอ่ะถัง
เสร็จแล้ว ราดปิดท้ายด้วยจุลินทรีย์ไมคอร์ไรซาเป็นอันว่าเสร็จพิธียากไหมครับ
ง่ายนิดเดียว
เราค่อยมาดูถึงเวลามันจะกลายเป็นดิน แต่มีเคล็ดลับอยู่นิดเดียวก็คือ เราจะปักไม้ตรงกลางแต่นี่ไม้สั้นจุ๊จูยาวๆไม่มีนะเพื่อเป็นการ เติมออกซิเจน
อันนี้เราต้องเติมเยอะแค่ไหนครับ
แต่นั่นมันมีแค่ครึ่งเดียวของออสได้อยู่
พอแล้ว
ไม้อ่ะ
คราวนี้พอแล้วฮะ แล้วก็ปักไม้ไว้อย่างนี้ ตรงกลาง แค่นี้พอ เป็นอันว่าเสร็จพิธีแล้วไงต่อไหมรู้ไหม ก็รอขยะเศษอาหารอีก3 ถังวันพรุ่งนี้
ค่ะ
พรุ่งนี้มาอีก3 ถังก็มาเทแบบนี้
สามถัง
พอเทแบบนี้ผ่านไปอีกสัก1 อาทิตย์มันยุบลงไป ก็ไปเอามาอีก3 ถัง สรุปว่าถังไม่เหลือ หมดไปแล้วฮะ
เนี่ยยานใหม่ๆ
เนี่ยรู้แล้วรู้เนี่ยหมด
เหมือนฟอสซิลอ่ะเหมือนฟอสซิลอ่ะ
ไม่เหลือ ไม่เหลือ ใบไม้มีเท่าไหร่ไม่เหลือแล้วทำไมรากพืชเนี่ยใบเขียวปัดมาแล้วเนี่ย
อ๋อ
มา
มาดูด
ขอให้คุณทุกคนเอาความรู้เนี่ยไปต่อยอด ไปพลิกแพลงเนี่ยดูแต่รากพืชตรงนี้ ดูดิใบไม้ใหม่ๆมาอีก ดูดิ เห็นอะไรไหมฮะ
หนอน
นี่กำลังกินนี่ใหม่ๆนะ
ไส้เดือน
กำลังกินนะกินเห็นใบไม้ไหม
ครับ
นี่ก็เพิ่งใส่
อะไรนะ ตรงนี้งัดไม่ได้
นี่ ใบไม้กินหมดแล้ว
มันไม่มีอากาศ
เราราดจุลินทรีย์ด้วย กองที่ท่านเห็นทั้งหมดเนี่ยคือกองของใบไม้เกษตรอาหารทั้งหมดเลยนะฮะ มันย่อยสลายพวก
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือจุลินทรีย์ใบไม้และเศษอาหารจำนวนมากแล้วปล่อยไปเกิน40
ความ
วันมันเป็นไงฮะ ลองหงายเลยฮะ
อ่ะเปิด
มันหายหมดครับ
หมดแล้ว
ไม่มีเลย
มันถูกย่อยสลายและหายไปหมด ให้ดูของจริง แล้วไส้เดือนพอเวลาเขากินหมดแล้วเกิดอะไรขึ้น
ไปหายไปด้วย
เขาหนีไป
หายไปเลยไม่มีเพราะไม่รู้จะอยู่ทำไมไม่มีอาหารให้กินแล้ว
หนีไป นี่ทั้งหมดเลยเนี่ยทั้งหมดนี่เลยเนี่ย
หายหมดเลย
โอเค ประมาณนี้นะ ไปนอนแล้ว
ถ้ามันไต่มือหนูอย่างเงี้ยหนูไม่เอาด้วยแล้ว มันยั่วเยี้ย
คิดว่า
หนูเนี่ยเป็นคนที่กลัว กลัวไส้เดือนกลัวหนอนแต่มาลงเกษตรได้ไงก็ไม่รู้
ท่านดูไหมตรงนี้คืออะไรที่ผมจะสื่อให้ท่านเห็นนี่คืออะไร
ข้างบนยังไม่ย่อยข้างล่างย่อยแล้ว
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่ที่จะบอกท่านว่า
โอ้มีเมล็ดเกิดด้วย
ใบไม้อย่างเดียว
เนี่ยใบไม้อย่างเดียว
ใบไม้อย่างเดียวไม่เกี่ยวกับอะไรเลยกิ้งกือมันมาเองก็ไม่ได้เชิญมัน
เนี่ยขึ้นอันนี้มัน
ใบไม้
มันขึ้นไปได้เนาะ
ขึ้นใหม่
มันมาเองอะ ท่านดูนะ ใบไม้อย่างเดียวพอมันกลายเป็นดินมันน่ารักอย่างเงี้ย
มันกลายเป็นดินเฉยเลย
ใช่มันสวยนะมันร่วน
เนี่ยที่เขาไปทำปุ๋ยขายให้เรา
แต่เป็นเนี่ยดินร่วน
มันร่วน
ดินร่วนเลย
เนี่
นี่คือใบไม้
ยดินจากใบไม้
แล้วท่านไปส่องไปอะไรไม่รู้เต็มไปหมด
ดินจากใบไม้
พวกตัวย่อยสลายอ่ะ นี่ผมดึงเอาไว้ เหมือนเดิมเลย แล้ววันรุ่งขึ้นใช้ได้เลย นี่เคล็ดลับที่เทศบาลจะไปใช้
แล้ว ข้าวพอนั้นไปข้าวมันก็จะยุบลงยุบลง ใช่ไหมหมายถึงต้องเติมข้าวเข้าไปใหม่
ยุบใช่ฮะใช่ ใช่แต่มันยุบไม่มาก ครับไม่มากนะ เอาน้ำครับท่านผู้ชมนี่เป็นน้ำแอร์นะฮะนี่ที่ท่านหัวหน้าเนี่ยเทมาล้างมือของผมเนี่ยฮะน้ำล้างแอร์เทไปในถังจุลินทรีย์หอมมากหมดเลยครับ
หมดเลยนะ
หมดเลย